อาการของนางคำพูล่าสุด <laughs> เป็นจังได
นักมวย
อันมียังถึกหัวน่ะเบิ่งเออเทียน
เอาละเออ
ผู้เทียนเป็นเก้า
<laughs> เออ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 
ปัดไปออกหมดแล้วแหละ
เออดีแล้วแหละวะเนี่ย
ตั้งอยู่เก้ามันก็กำลังไปละนี่
ให้ขาดแล้ว
ถึกบอลแล้ว
อืม
อ่า
เดี๋ยวเขาก็
มันยอมรับคน
เบิ่ง
ตัก
ให้ใจ
ดีให้มันง่าย
เออดีแล้วติไข้แล้วติ
สมมติเข้ามา
ไปละ
มันเป็นอะไรวะนี่มาฮอดตอนนี้น่ะบอกให้ฟังหน่อยดู
อ้าว เป็นจักรับใช่ไหม
เอออยากหลับหรือว่ายังโลกๆลืมๆอยู่ยังอยากเว้าไป
นี่ยานางก็ยังมี
อ่าอย่านางนั่นนะอย่านางนะ
มื้อเราต้มไก่น้อยขึ้นมา
อืม
อืม
เดี๋ยวนั่งอึดแล้ว
ไปหาเพิ่น
มันไปน้อยกับ
พอดีปลูกเงินงามแต่บ่มีบอลอยู่บ่มีบอลบอลเลี้ยง
ตั้ง
มาบ่มีนั่นน่ะสู้นี่น่ะจะเบิ่งแม่นี่ลิ้นซ้ำกันมานี่
แล้วก็จำกันหมด
อืม
ก็งาม
บ่เป็นคือเก่าแล้วนี่ผู้
นี่
บ่เป็นคือเก่าแล้วนี่หรือเป็นคือเก่าอยู่
ก็การงามๆไว้แล้วตั้งขึ้น
สร้างมันซ้ำไปใจอยู่เฮือนพุ่น
จะเพิ่นหัวดอก
เนี่ย
มาหวดเลย
บ่ให้จับก็ได้ติเนี่ย
อันนี้เป็นยา
ยันเป็นวินเนี่ย
หรือว่าเป็นเพียๆอ่าโอ้
อืม
บ่ยาละเต้
บ่
บ่ย้านแล้วน่ะ
แล้วแล้วหลักมันเป็นบ้านนั้นพุ่นละตอน
บ่ย้านก็คือจับอยู่เสียนะแขนมือนี่
เออค่อยปั้นซื้อดอกแต่ว่าสิบ
อย่าลมซื่อๆไปสิพาไป อ๋อ
อันก็สิบ
เออ เจ็ดพันสิบห้า
หนาวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามคำพูมาจนฮอตตอนนี้ก็น่าจะ อ่าฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วแหละ เนาะว่าเรื่องราวของอัน เกิดขึ้นกับคำพูนี่มันเป็นยังไงนะเนาะหลายคนก็ท้าติดตามเบิ่งแต่ว่าเอาไว้บัดบัดท้ายๆเรา Bounyoo สิเล่าสู่ฟังเนาะท้ายเป็นท้ายคลิปนะถ้าผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็อ่าลองติดตามเบิ่ง
สวัสดีดีร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เห็นดูเกี่ยวต่างไดเนาะต่างมีความแตกต่างจากอ่าเดิม อ่าหลายคนที่ติดตามคลิปก้อนๆ อี พี ก้อนๆนี่สิฮู้จักเลยพี่น้องเนาะสิฮู้จัก อ่าแต่ว่ายังกระสร้างเนาะการการเชื่อถือแบบนี้ก็เป็นเชื่อถือแบบแบบลักษณะงมงวยเนาะหรือว่าการเชื่อถืออ่าที่ แนวที่มันตาเบิ่งบ่เห็นว่าซั่นซะ ฉะนั้นแล้ว Bounyoo ก็ฝากเนาะฝากพี่ฝากน้องอ่ายังกระสร้างเนาะมันเป็นความเชื่อที่ผ่านมาแล้ว Bounyoo อ่าถ้าเป็น Bounyoo เองก็ในการเชื่อถือนี่ก็ มันก็จะแบ่งส่วนอยู่บ่แม่นว่าเราบ่เชื่อ เนาะ แล้วเราก็บ่เคยลบหลู่เรื่องเรื่องลักษณะว่าการงมงวยการอ่าผีสางนางไม้ตัวนี้นะพี่น้อง เนาะบางบางคนอาจจะจะเข้าใจในเรื่องนี้ ฉะนั้นก็ Bounyoo มาฮอดมื้อนี้นี่รู้สึกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตาเราเบิ่งบ่เห็น เนาะตาที่ตาเราเบิ่งบ่เห็นแล้วเรายังยังมองข้าม อ่าแต่ว่าแม่นอยู่เนาะว่าอ่า ประเพณีหรือว่า อิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นว่า อัน ความเชื่อถือของปู่ย่าตายายหรือคนรุ่นเก่าๆเขาจะเชื่อถือในลักษณะนี้แต่ว่านำมาในยุคยุคใหม่เนาะยุคใหม่การเชื่อถือแบบแบบอันนะงมงวยนี่ก็ถือว่าลดลง เนาะลดลงแต่ว่าอ่าสิ่งที่ Boonyoo สัมผัสได้จนมาฮอดปัจจุบันนี้นะพี่น้องปัจจุบันนี้นะมันมันยังมีอยู่เนาะอันนี้อันนี้เฉพาะ Boonyoo เองเนาะแต่คนอื่นนี่บ่ฮู้และก็ Boonyoo ก็บ่ได้ชวนให้ทุกคนมาเชื่อในเรื่องนี้ อ่าในเรื่องที่เป็นนะ อ่าเพราะว่าบุญยังคือว่าเป็นอย่างนั้นพี่น้องผู้ยูนอนเฝ้าน้องเศร้านะเนาะนอนเฝ้าน้องเศร้า มานี้เกือบอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์กว่าแล้วเพราะว่าผู้เกี่ยวนี่ป่วยวันที่อ่าป่วยบ่แม่นผิดปกติอาการผิดปกตินะเหมือนวันที่อ่านะ เมื่อวันที่สาวเนาะวันที่สาวแล้วก็ จนฮอดมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ด เนาะวันที่สามสิบเอ็ดพวกเฮาก็พยายามอ่าพาผู้เกี่ยวนี่ไปโรงหมอแล้วก็อ่าไปหางมงวยเนาะพวกเขาก็ยังบ่ได้ลืมดอกว่างมงวยเพราะว่าอ่าบ้านเมืองเราเคยเชื่อถือนับถือแบบนั้นเราก็ต้องได้เชื่อถือแบบนั้นนะแล้วก็มา ส่วนหลายที่เราไปหา อ่านะ อ่า หมอเนาะไปหาหมอทางหมอ อ่าทางศาสนานี่นะพี่น้องเนาะทางศาสนาแล้วเพิ่นก็บอกว่าส่วนหลายก็จะแม่นอ่าเรื่อง อันนั้นเรื่อง แนวสิ่งที่ตาเราเบิ่งบ่เห็นนั่นแหละเว้าง่ายนะมันก็บ่ได้นั่นแต่บ่ก็ เอ่อ เราเอาไปโรงหมอโรงหยังก็มันก็เราก็ปัวก็รู้สึกว่าปัวทางวิทยาศาสตร์ก็แม่นเนาะเนาะแต่มามาทางนี้ก็รู้สึกว่ามัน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 รู้ลักษณะนี้ อ่าเราก็เฮ็ดทุกอย่างหั้นแหละเพื่อປິ່นปัวให้น้องสาวเราดีขึ้นเนาะเป้าหมายคือປິ່นปัวให้น้องสาวเราดีขึ้น อ่าจนมาฮอดมื้อนี้ก็รู้สึกว่า อ่าเราเห็นเนาะเราเห็นบางอย่างแต่ว่าก็ Boonyoo ก็บ่ได้ด่วนสรุปว่ามันเป็นแนวใดดอกเนาะว่ามันจะดีแนวใดหั้นนะแต่ว่าก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งอีกเติม อ่าฉะนั้นผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้เนาะก็ ฝากติดตามช่อง YouTube Boonyoo ไว้เนาะเพราะว่ามีหลายเรื่องหลายราวที่ Boonyoo อยากนำเสนอต่อพี่ต่อน้องเนาะมันมันหลายอย่างนะพี่น้องที่ Boonyoo อยากนำเสนอนะฉะนั้นผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามช่อง YouTube Boonyoo ก็ฝากกดติดตามไว้เนาะกดติดตามไว้ทาง YouTube อ่า Channel เนาะ Bounyoo Channel เป็นภาษาอังกฤษ B O U N Y O O เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ช่องบันทึกการเดินทาง เนาะบันทึกการเดินทางแฟนเพจ Facebook เนาะบันทึกการเดินทางแต่ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามก็กดติดตามไว้ ฉะนั้นต่อไปเนาะก็ Boonyoo ก็สิได้มาอัปเดตอ่าเรื่องราวของนางคำพูให้พี่น้องได้เบิ่งว่าลาวหลังจากที่พวกเราได้ไปอ่าแก้เนาะไปแก้ไปบะตามที่ไปบะไปแก้ตามที่อ่านะน้องสาวเพิ่นไปไปหาหมอนะแล้วเพิ่นทวงมานะอ่าพวกเราก็จะเฮ็ดเนาะเฮ็ดเฮาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ อ่าเราจะมาบอก Boonyoo จะมาบอกตืมแต่ว่าเป็นแนวใดก็ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งให้แหละเด้อ อ่ะมาฮอดนี้ก็ Boonyoo รู้สึกดีใจเนาะมาฮอดนี้ก็รู้สึกดีใจอ่าพอเห็นหนทางว่าจะช่วยน้องสาวได้แล้ว อ้าวอืมแต่ว่าเรื่องราวว่ามันเป็นย้อนหยังอีหยังต่างๆมัน อันนั้นค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง Boonyoo สิมาอธิบายสู่ฟัง อ่าพรุ่งนี้พวกเรามาเบิ่งเป็นเบิ่งดินอันอันนั้นอ้ายเนาะก็คือบุญยั่งนั่นแหละเป็นดินอยู่ทางอันบ้านนาให้กับเข้านานาเด้ว่าซะอืมนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ติดตามบุญโยก็กดติดตามไว้อ่าบุญโยจะอ่าคอยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งตืมไปได้แล้วเนอะปะเนี่ย <laughs> บ่ถ่ายจากวัดซ้ำเนี่ยถ่ายรูปเดี๋ยว
ท้ายฟ้าไปแด่
เออถ่ายส่งให้เลยเด้ส่งแล้วกลุ่มเลยเด้
บอกค่อยว่าอยู่ในกุ้งโทรศัพท์ค่อย
เออบล็อกอันผู้แอดมินหันบล็อกพ่อหันเอาเขาอ่ะบ่แม่นทาง <laughs> อันนี้ต้องถามผู้เกี่ยวอีกพี่น้องถามผู้เกี่ยวอีก
เอออ๋อมันจะ
เมียลงไปเท้าหนึ่ง
บอกไม่เท่าบอกพอดี
ลงไปดีอ่า
เออบอกไปลิ้นนำอีน้อย
โอ้ยืนงอกเขานี่เนาะ
ไปบอกอีน้อยช่วย
จะได้ค่าน้ำมันรถอีกแล้ว
ว่านได้ก็
เขาไปเอาอีน้อยช่วย
มันนี่นะ ไล่ค่าน้ำมันรถเงินเดือนเดือนนี้จ้าวกันเราก็แล้วแหละ
ห่วย
เป็นบ่
บ่ได้เด้
ฮะเป็นบ่
ว่าเดินยังเลย
เอ้า
เออ
เดี๋ยวนี้เดือนยังไงนะจ่ายแล้วเดือนสามบ่เดือนสี่อันไม่แม่ประตูนะ
ฮัลโหล
บ่ดึงนั้นเออ
ฮัลโหล
เดือนสี่บ่จ่ายไปแล้ว
เออแมน
เนี่ยอย่างน้อยได้เงินเดือนนี้เนี่ย
มาเนี่ยมาเวียงที่เนี่ยมาเฮ็ดเวียงอยู่เวียงที่เนี่ยอืมมาปิ้นมาปัวเออยังยังยัง
เป็นไงอาการมันเนี่ย
สวัสดี
จิตใจ
แต่ก็สงบ
อืม
สงบแล้ว
อืม
ปูวุ่นวายแล้วตี
อืม
เออเออเออ
จ่ายเงินนะมาเอาเงินมายืมสองแสนเนาะ
เออ
ตูยัง
นี่แหละตัวเยาว่ะ
ตูยาว
อืม
เออ
เอาจกจกเงินเอาจับไว้จับไว้จับไว้
สองแสน
เออ
ฮะซื้อที่ว่ามาหาหมอวันนี้
เอามันยังบ่ทึก
เออเออ
สองแสนตูยาวเนี่ย
บรุษวะ
จื้อค่อยบ่
บ่บรุษวะ
<laughs> เออเจ้า
บ่บรุษวะบรุษเด้
เอาไว้มือหน้าเพื่อซีนเอา
ไม่บอกเอา
สอนก็สิรู้ตละ
โอ้ย
ตูยาว
ฟัง
คือได้สิเพื่อนนะ
ตูยาวเออเอาขอบใจพี่น้องทุกคนที่ติดตามผมอยู่เนาะก็
อันนี้อันนี้ขนาดเลย เยี่ยมจัดเลย
เสียนี้แหละเดี๋ยวเรื่องราวอย่างต่างๆเดี๋ยวผมอยู่สรุปให้ฟังตึม
เออ
<laughs> ไล่คนติดตามจะรู้ว่าคำพูเป็นยังนะเออเอาติดตาม อี พี ต่อไป
เป็นไงจิตใจ